สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพาไปเที่ยวเกาะมันนอกนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นรถตู้กัน เรามากันกับเพื่อนๆ <laughs> ว้า สาวๆคุยกันใหญ่เลย อันนี้เราไปรถตู้นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงท่าเรือแหลมตาลแล้วนะคะ แล้วก็กินข้าว เอากระเป๋าลง แล้วก็เตรียมตัวจะขึ้นเรือนะคะ เรือออกตอนประมาณบ่ายโมงนะคะ รอบเดียว อันนี้เรากินไอติมเพราะว่า วันนี้ร้อนมาก เย็นๆกับอากาศแบบนี้ มันสดชื่นมาก เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังก่อนว่า เกาะมันนอกนะคะ เป็นเกาะ ไพรเวท นะคะ คนที่จะมาที่เกาะมันนอกนี่ ได้ก็คือจะต้องมาพักที่เกาะมันนอก วันนี้เรามาเรามาพักหนึ่งคืน เกาะมันนอกเป็นเกาะหนึ่งนะคะ ใน ทะเลอ่าวไทย จะมีเกาะมันนอก เกาะมันใน แล้วก็เกาะมันกลางนะคะ วันนี้เราจะไปนอนที่เกาะมันนอกกัน ดูจากในเพจแล้วแบบสวยมาก ก็แบบอยากมาเที่ยว มาถ่ายรูป เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาให้นะคะว่า เป็นยังไง ก็เผื่อใครเห็นแล้วชอบ อยากจะมาเที่ยว ที่เกาะ ก็มากันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรือมาแล้ว เดี๋ยวเราไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะมันนอกค่ะ ตอนนี้เราถึงเกาะมันนอกแล้วนะคะ ทุกคน สวยมาก เดี๋ยวเก็บของก่อน เดี๋ยวเราจะเข้าไปเก็บของทำนู่นทำนี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายลงถ่ายรูป เพราะว่าเรามาก้านนี้เลย เราจะมาถ่ายรูป เก็บของก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าทั้งหมดอ่าของรีสอร์ทเลยใช่ไหมคะยี่สิบสองห้องค่ะ
ยี่สิบสองห้องอ๋อเวลาคืนนี้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วเรือก็มาเที่ยวเดียวแล้วก็กลับ
ใช่ค่ะวันละเที่ยวค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ถึงแล้ว เราแต่งตัวกันเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปถ่ายรูปกันต่อ
ค่ะ เราจะไปเอาแสงเย็นค่ะ
วันนี้เราถ่ายรูปทั้งวันแน่ เรามาเที่ยวเสมือนว่าเรามาถ่ายแบบ
ก็นานๆมาก็ต้องจัดหน่อย
ตอนนี้เรากำลังเดินผจญภัยนะคะ
หันหน้ามาหน่อยครับ อ่า
พี่เก๋ไปกันเถอะ
กลับแล้วกลับแล้วเราถ่ายรูปเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันแล้วค่ะ ตอนนี้เราถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะคะ เรากำลังจะไปกินข้าวเย็น หิวมาก ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้ว ชุดวันนี้นะคะ โอเคค่ะ
บางคนจะชอบถามว่าแบบ เอ้ย ทำไมไม่ไปด้วยกันล่ะอะไรเงี้ยแต่แต่บ้านเรามันคือเป็นเวอย่างนี้แล้ว แล้วก็จะไม่มานั่งบังคับมันแบบ
ใช่แล้วเราแล้วเราเข้าใจเขานะ แล้วเราแล้วเราก็ไม่ได้
เออใช่ เรารู้สึกว่าเราก็ไม่ชอบบังคับใคร
ไม่รู้สึกนอยว่า อ้าว ลูกทิ้งแม่ ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะเราก็มีความสุขของ
เออ
แม่ยุคใหม่
เรา เออ
ใช่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆพอสี่ห้าปีหลังมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยการไปเที่ยวมันต้องสนุก
ใช่
เพราะงั้นการสนุกก็คือใครชอบ way ไหนคือ way นั้น
ใช่
อันนี้ชื่อเพจคุณต่ายนี่เหมาะเลยอ่ะ พกกล้องท่องเที่ยว จริงของแท้
กองหินโขงช้าง หรือลานหินขนมปัง
ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ เช็คเอาท์ออกนะคะ เวลาเช็คเอาท์ออกที่นี่ก็คือ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ น้องๆเขาก็จะช่วยเราเอากระเป๋านะคะ ไปขึ้น รถของเขาแล้วก็เอาถ่ายขึ้นเรือ ส่วนตัวเราก็จะไปกินข้าวกลางวันกันนะคะ ทริปนี้สนุกมาก แล้วก็ มากับเพจพกกล้องท่องเที่ยว ยิ่งสนุกค่ะ เพราะว่าแต่ละคนก็สนุกสนานแล้วก็ ถ่ายรูปให้เราเยอะมาก ถ้าใครสนใจที่จะ มาเที่ยวคนเดียวก็ได้เลยนะคะ เพราะที่นี่พอมาเที่ยวแล้วเราก็จะได้มีเพื่อนกลับไปด้วย กลับไปก็จะได้ภาพสวยๆกลับไปกันนะคะ ตอนนี้เรากำลังรอเรือมารับนะคะ เรือจะออกจากที่เกาะตอนบ่ายสามโมงของทุกวันนะคะ วันละหนึ่งรอบเท่านั้น ถ้าเรากลับไม่ทันเราก็ต้องตกเรือนะคะ แล้วเราก็ต้องรอกลับเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ แต่ว่าก็จะมีพนักงานบอกกับคนที่มาพักนะคะ ว่าเรือกำลังจะออกแล้ว ทริปนี้ก็สนุกมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมาก โดยรวมแล้วก็อยากมาอีกค่ะ ตอนนี้เรือกำลังจะถึงแล้วนะคะ กำลังมาเลียบเกาะอยู่ โอ้ไม่อยากกลับเลย ไม่อยากกลับเลย ไม่อยากกลับเลย เดี๋ยวเอาไว้ทริปหน้าไปไหนจะเก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ ยังไงก็ มาเที่ยวที่เกาะมันนอกกันนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ไปละค่ะ
The sun is shining bright. The beach is calling out my name. The waves are crashing gently, and the breeze is blowing through my hair. Summer vibe, it's so right. The feeling of freedom in the air.